ครับ วันนี้จะมาพูดถึงอาคารหอประชุมศูนย์การศึกษาอู่ทองธารวดี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาวิทยาเขตสยายโสมนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ครับ อันดับแรกครับบทนำมหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยครับก่อตั้งในปี สองห้าสามเก้า ครับ เกิดจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ ห้า ให้ จัดตั้งโรงเรียนแบบ Public School ครับ ต่อมาครับสมเด็จพระบรมมหาศรีสุริยวงศ์ครับหรือช่วงบุญนาคนะครับ เป็นองค์สถาปนาและจัดมอบที่ดินของท่านเนี่ยครับเพื่อก่อตั้งเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ ในปัจจุบันนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบนะครับ ทรงประทานพระบรมราโชบายนะครับ ให้มหาลัยนะครับมีปรัชญาด้านการพัฒนาทางท้องถิ่น เป็นผู้นำและรับผิดชอบในพื้นที่ชุมชน สนับสนุนโครงการพัฒนาอันเป็นรากฐานความยั่งยืนของสังคมครับ หลักการและเหตุผลนะครับ เนื่องจาก พระพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ มีพระราโชบายดังดังที่กล่าวไปครับ ทางมหาลัยจึง มีวัตถุประสงค์ในการจัดจัดสร้างอาคารหอประชุมเพื่อใช้ในกิจกรรมของมหาลัยครับ ซึ่งความต้องการก็คือต้องการ หอประชุมที่บรรจุคนได้ห้าร้อย คนเป็นอย่างน้อยครับสำหรับการประชุมมีการจัดเลี้ยงสัมมนาประกอบกิจกรรมต่างๆ และมีที่จอดรถไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ คัน เพื่อรองรับการเข้าสู่การเรียนรู้ การการเรียนรู้การสอนแบบสากลเพื่อตอบสนองการพัฒนาประเทศครับในสังคม สี่จุดศูนย์ และวิถีใหม่ครับ วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ อาคารดังกล่าวเนี่ยครับจะใช้เป็นอาคารจัดกิจกรรม ประชุมสัมมนาการจัดเลี้ยงและกิจกรรมอื่นๆ ใช้เป็นสถานที่รองรับ รับรองและประสานงานดำเนินการกับบุคลากรในท้องถิ่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะเข้ามา มีบทบาทครับ เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความประทับใจให้แก่บุคลากรและประชาชนในท้องที่ครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่และบุคลากรมีสถานที่สำหรับจัดประชุมสัมมนาอย่างมีคุณภาพปลอดภัยและเหมาะสมกับการใช้งานครับ ครับ งบประมาณในการก่อสร้างอาคาร หอประชุมนะครับ งบทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น สาม สามหัวข้อใหญ่ๆคือวงเงินในการออกแบบโครงการครับ ในการจ้างออกแบบทำแบบเพื่อก่อสร้างนะครับ และและค่าแบบนะครับจำนวน หนึ่งล้านสามแสนบาทครับ วงเงินในการก่อสร้างอาคารนะครับ รวมค่าดำเนินการ Factor F รวมแล้วประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทครับ มีค่าค่างานประกอบภายนอกมาเช่นงาน landscape การจัดสวนหรือว่า พื้นที่จอดรถทางเข้าเนี่ยครับ อีกประมาณ สอง ล้านบาท ซึ่งจะไม่รวมกับการประมูลนะครับ แนวคิดในการออกแบบและดำเนินการภาพรวมของโครงการนะครับ จะศึกษา สภาพ แวดล้อมให้สอดคล้องกับอาคารเดิมในการศึกษาแบบตัวอาคารนะครับ ให้สอดคล้องกับผังแม่บทรวมทั้งอาคารใกล้เคียงชุมชนและก็สิ่งก่อสร้างเดิมครับ จะมุ่งเน้นนะครับ พัฒนาเอกลักษณ์ที่โดดเด่น จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ สร้างองค์ความรู้ด้านงานวิจัย วิชาการสู่สังคม ทำนุบำรุง ศิลปวัฒนธรรม บริหาร จัดการตามหลักธรรมาภิบาลครับ แล้วก็เอื้อเฟื้อการเรียนรู้คุณภาพให้แก่นิสิตและบุคลากรครับ ตามหลักของความรู้สามส่วนก็คือบวรครับ ก็คือบอใบไม้แสดงถึงบ้าน วอแหวน วัด และโรงเรียน ก็คือรอเรือครับ รวมกันก็คือเป็น บวรครับ แนวคิดของอาคารที่ ที่ทำให้ตัวอาคารมีความน่าสนใจและดึงดูดการใช้งานนะครับ ก็เพื่อเผยแพร่ตัวอาคารสู่สาธารณะ เพื่อการเข้าถึงอย่างสะดวก เพื่อการพัฒนาตัวอาคารสู่ระบบ Internet of Things นะครับ และระบบมือถือ ให้เป็นแบบอาคาร Smart Smart Building ครับ เพื่อสร้างข้อมูลเรื่องราวตัวอาคารเป็น มหาลัยแห่งอนาคต ครับ ข้างล่างก็จะเป็นแนวคิดของ Green Campus นะครับ คือแนวโน้มของมหาลัยในอนาคตครับ ซึ่งซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ ครับ แนวคิดที่จะสะท้อนถึงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของมหาลัยนะครับ ครับ ตัวอาคารเนี่ยครับจะมีการออกแบบถึงแง่มุมทางประวัติศาสตร์ให้สอดคล้องอัตลักษณ์ของมหาลัยครับ ซึ่งจะเป็นสถาปัตยกรรมอู่ทองพุทธศักราช ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ แล้วก็มีการนำสถาปัตสถาปัตยกรรมท้องถิ่นนะครับ เช่น เรือนไทยทรงดำเนี่ยครับมาประกอบ แล้วก็ เป็นไทยประยุกต์ครับ ซึ่งจะนำเอกลักษณ์ของไทยทรงดำสถาปัตยกรรม อู่ทองเนี่ยครับมาผสมผสานให้ ให้ตัวอาคารมีเอกลักษณ์ครับ ผังบริเวณก็ ตัวอาคารเนี่ยครับ ตั้งอยู่ในราชภัฏบ้านสมเด็จศูนย์อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นภาพทัศนียภาพด้านหน้าของตัวโครงการครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าครับ เข้ามาก็จะเจออ่าบ่อน้ำของตัว ตัวพื้นที่ครับ ที่จะ เห็นตัวโครงการครับ ซึ่งจะมีเอกลักษณ์โดดเด่นก็คือหลังคาเป็นไทยทรงดำครับ ครับก็ ข้อมูลเกี่ยวกับ หอประชุม ศูนย์ศึกษาอู่ทองธรวดี มหาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีก็มีประมาณนี้ครับครับ